สวัสดีจิโก วันนี้ จะมาเล่านิทานเรื่องพันเซอร์ให้ฟังเฮ้ย ตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเป็นรุ่นใหญ่หรือคนทำรถนะครับ เข้าใจอยู่แล้วพันเซอร์มันคือหน้าหน้าที่มันคืออะไรแต่อันเนี้ยขออธิบายย้อนกลับไปที่น้องๆที่ไม่เข้าใจว่าพันเซอร์ไม่ว่าจะเป็นพันเซอร์เดินหรือพันเซอร์แต่ง หน้าที่ของมันทำอะไรคือหน้าที่ของมันครับเวลาอันเนี้ยเป็นฝาครอบจานไฟถูกไหม ฝาครอบล้อแม่เหล็กบนล้อแม่เหล็กอ่ะ มันก็จะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งสำหรับรถคาบูแล้วก็จะมีอีกแปดติ่งเก้าติ่งของรถหัวฉีดทุกติ่งเนี่ยมันจะวิ่งผ่าน หน้า contact เนี่ย นะครับหน้าพันเซอร์เนี่ย พันเซอร์นะครับมันจะเป็นตัวรับสัญญาณว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิโก แม่เหล็กมึงมาแล้วนะถ้าเป็น ซี ดี ไอ ก็จะบอกว่าเฮ้ยนวงนวงนวงแล้วก็จ่ายมันเป็นหน้าที่ อ่าน ติ่งเพื่อจะไปส่งสัญญาณไปที่กล่องครับว่ากล่องจะต้องทำงานยังไงถ้ารถหัวฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของจังหวะฉีดจังหวะจุดหลายๆติ่งรวมกันฉะนั้นความสำคัญของพันเซอร์นะครับเมื่อถ้าพันเซอร์มันเสียหรือสกปรกเนี่ย การจ่าย กระแสเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนหมดเหมือนรถบางบางรุ่นเนี่ยที่สมมติเก่าๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วจะมีพวกขี้เหล็กหรือคราบน้ำมันเครื่องโคลนน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่เนี่ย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 บางทีเนี่ยมันทำให้รถสะดุดแล้วก็ล้างแล้วก็หายนี่คือหน้าที่ของพันเซอร์ก็คือตัว ตัวอ่านติ่งเพื่อรับสัญญาณนี่ครับแล้วก็จ่ายไปที่กล่องเนี่ยมันหน้าที่ของมันคืออย่างนี้นะมันคือเหมือนลูกตาคนเราอะเนี่ยโมเดลมันก็จะเป็นอย่างนี้ ติ่งก็จะผ่านอ่ะคราวนี้เรามาถึงว่าของเล่นที่เฮงสุพรรณทำมาดีกว่าครับว่ามัน มันแตกต่างกับพันเซอร์เดิมยังไงถ้าเราพูดในเรื่องรถหัวฉีด นะครับรถหัวฉีดอ่ะเนี่ย นี่ก็จะเป็นมัดไฟชุดไฟ ที ซี หนึ่ง ประวาน เอส สี่ ที่นิยมมากเลยอ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เนี่ย ข้างในก็จะมีขดลวดแล้วก็มีแถบแม่เหล็กเหมือนกัน นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดของเดิมให้ดูว่า ของเดิมมันมีค่าโอห์มเท่าไหร่ค่าโอห์มคืออะไรเล่าให้ฟังก่อนค่าโอห์มก็คือค่าความต้านทานของแม่เหล็กครับเมื่อความต้านทานมันเยอะนะครับมันก็ จะทำให้การจับสัญญาณในรอบสูงในจังหวะที่มันมีอุณหภูมิเยอะๆเนี่ย แม่นยำไปสั่งกล่องไฟเนี่ยให้ทางทำงานแม่นยำแบบ เป๊ะๆบางทีใส่ไปแล้วทำไมอัตราเร่งดีขึ้นก็มันจ่ายแม่นครับแล้วสำหรับคนที่จูนรถท้ายเบอร์เบอร์แล้วสูงเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยอ่ะมาดูนี่ก่อน ของเดิมครับ เอส สี่ เนี่ยเดิมมันจะมีมาอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ใหม่ๆแกะกล่องเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับคือต้องเข้าใจว่ารถพวกนี้ นะครับเขาให้รอบเครื่องมาอยู่ที่ประมาณสัก เก้าพันสองร้อย ดีกว่า ซึ่งค่าความต้านทานประมาณเนี้ย กับการจ่ายการจุดของเขามันเหลือเฟือหนึ่งร้อยยี่สิบแต่พอเป็นรถ modify ครับถามว่าทำไมต้องใช้เนี่ยอ่ะพอรถ modify เป็น Master เอช ทู ที่ทำเราทำมา เนี่ย มาดูค่าความต้านทาน สามร้อยยี่สิบเก้าครับ เนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบกันนะคือเรื่องของ ความต้านทานของแม่เหล็กเนี่ย เหนือกว่าเยอะ แล้วก็มันให้ความแม่นยำสำหรับรถรถทุกวันนี้ที่ modify รอบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หรือหมื่นห้า เนี่ยทำให้ เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงจุดชัดเจน จูนง่ายทำให้เบลอร์นี่คือรถหัวฉีดนะอายกตัวอย่างเลย อี พี นี้เลย ส่วนเป็นรถคาบูครับรถคาบูเนี่ย ย้อนกลับไปรถหัวฉีดนิดนึงถ้าจะจะเทพจะจะเก๋าผมไม่มีพันเซอร์ ซี บี อาร์ ให้ดูซึ่งพันเซอร์ของ ซี บี อาร์ เนี่ยก็จะมีค่าโอห์มสูงกว่ารถพวกนี้เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูอ่ะแต่วันนี้ถ้ารถคาบูเราจะมีตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นพันเซอร์ เวฟ อาร์ รถคาบู เนี่ยเป็นตัวนี้เลย เนี่ย ค่าโอห์มของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกบวก แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้มี case study ให้ดูเลยคือพันเซอร์ เอ เอส อาร์ พันเซอร์ เอ เอส อาร์ เป็นพันเซอร์รถรอบสูงที่นิยมใส่รถสองจังหวะ แม้กระทั่งสี่จังหวะสายคาบูมากเลยเรามาดูกันว่าพันเซอร์เขาเนี่ยมีค่าโอห์มเท่าไหร่อ่ะนี่รถ standard นะครับ ที่เราซื้อพันเซอร์กันมาใส่กันเนี่ยเนี่ย สองร้อยสี่สิบบวกบวกเห็นป่ะนี่คือเราทำเราไม่ได้ over นะเราอิงจากรถ standard ที่มีรอบสูงรอบสูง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 ขึ้นฉะนั้นพอเป็นของเรื่อง modify ครับ เอ็น เอส อาร์ ไม่ต้องพูดเยอะคนใช้แข่งกันเป็นสิบล้านก็ Pulsar เอ เอส อาร์ ครับแต่อันนี้เนี่ย มาดู Pulsar เอ ทู ตัวคาบูนะ มันก็จะมีค่าเรื่องของความต้านทาน อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ อ่ะ นะครับก็พูดง่ายๆว่าพันเซอร์ของรถ standard ในแต่รุ่นที่มี ซี ซี สูงขึ้นมีรอบเครื่องสูงขึ้นนะครับค่าโอห์มมันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นรถเวฟ standard รอบเครื่อง เก้าพัน นิดๆกับ เอ เอส อาร์ ที่มีความจัดจ้านแล้วก็มีรอบเครื่องที่สูงกว่าค่าโอห์มมันก็สูงกว่าเดี๋ยววันหลังจะเอา ซี บี อาร์ มาให้ดูว่า ซี บี อาร์ เนี่ยมันมีค่าโอห์มต่างจากเวฟ เอส สี่ เนี่ยเท่าไหร่อ่ะฉะนั้นเนี่ยครับก็คือของเล่น ตัวใหม่ของสายคาบูสำหรับ เจ้าพันเซอร์หัวฉีด ในตัวนี้ แล้วก็คาบูในตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นเวฟ S นะครับสามารถแกะขาอันเนี้ยนะครับใส่ตรงรุ่นได้เลยถ้าเป็นรถสองจังหวะก็สไลด์รูได้เลย นะเนี่ย สำหรับน้องๆที่ได้ไปนะครับเป็นเป็นเวฟ S อย่างเงี้ย คือจะต้อง ใช้ขามัน แกะง่ายๆ แบบนี้นี่ปึ๊บ แล้วก็ดึงยกขามันออกแบบนี้ นี่ แล้วก็ขาเดิมเสียบไปก็จะได้ตำแหน่งไฟที่เป็น standard ครับนะครับไม่อ่อนหรือไม่แก่เกินไป นะประมาณนี้คลิปนี้สวัสดีครับ